สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OKMD Family จันนี้มีสาระ พบกับดิฉันหญิงสนนิดาสุขการเพียร วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันค่ะ จากหลักฐานทะเบียนราษฎร์ที่ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประกาศจำนวนราษฎรสัญชาติไทยทั้งสิ้น หกสิบห้าล้านสองแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน แบ่งเป็นชาย สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยแปด คน เป็นหญิง สามสิบสามล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง คน มีประชากรผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ถึง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่ คน เราก็จะพบว่าแนวโน้มของผู้หญิงเนี่ยจะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ ผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้บริโภค ที่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งแตกต่างไปจากสมัยก่อน หรือในฐานะผู้ผลิต ทั้งที่เป็นผู้ประกอบการนักธุรกิจและพนักงาน รวมไปถึงการเป็นผู้บริหารและนักวิชาชีพในสาขาอาชีพต่างๆด้วยค่ะ เศรษฐกิจพลังผู้หญิงเนี่ยจึงเป็นเทรนด์ใหม่ที่น่าติดตาม โดยเฉพาะจะมีประเด็นใหม่ๆที่น่าสนใจ อาทิเช่น การเปลี่ยนความเข้าใจผิดเดิมๆที่ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องการสินค้าและบริการเหมือนกันหมด หรือการจำแนกกลุ่มผู้บริโภคหญิงออกไปให้เกิดความหลากหลายขึ้น เช่น กลุ่มผู้หญิงโสด กลุ่มผู้หญิง Gen Y กลุ่มคุณแม่วัยทำงานยุคใหม่ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นเทรนด์ที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ นำไปสู่โอกาสในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์ รวมทั้งพัฒนาบทบาทด้านการประกอบอาชีพที่หลากหลายในยุคที่เปิดกว้างสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ เรามาดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งไอเดียตัวอย่างการต่อยอดธุรกิจ เพื่อสร้างสรรค์อาชีพและธุรกิจที่ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากคลิปทั้งสี่ตอนได้เลยค่ะ
กล่องความรู้สู่โอกาสเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้หญิงกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก จะมีบทบาทต่อระบบเศรษฐกิจ จนกลายเป็นหนึ่งกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโลก ปัจจุบันมีผู้หญิงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคนทั่วโลก มีธุรกิจของตนเอง และภายในปี สองพันยี่สิบแปด คาดการณ์ว่ากว่าครึ่งหนึ่งของธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก มีผู้หญิงเป็นเจ้าของ Boston Consulting Group รายงานว่าปี สองพันสิบหก มูลค่าทรัพย์สินทั่วโลกที่ผู้หญิงเป็นเจ้าของ คิดเป็นสัดส่วนกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจำนวนของผู้หญิงก็เพิ่มขึ้นอีก ปี สองพันสิบเจ็ด ประชากรหญิงทั่วโลกมีจำนวนถึง สามจุดเจ็ดห้า พันล้านคน คิดเป็น สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลก สำหรับประเทศไทยเองก็มีจำนวนประชากรหญิงถึง สามสิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เมื่อผู้หญิงยุคใหม่มีรายได้มากกว่าในอดีต และมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น เป็นกลุ่มผู้บริโภคขนาดใหญ่ จึงเกิดโอกาสทางการตลาดหลากหลาย ดูได้จากรายงานของ Bloomberg พบว่า ผู้หญิงมีอำนาจการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า และมีกำลังซื้อสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในบ้าน นี่แหละคือเทรนด์ Womenomics ที่มีแนวโน้มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ผู้หญิงมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและสังคม ตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับโลก พบกับ สี่ เรื่องราวที่จะทำให้คุณได้เห็นโอกาส มาเริ่มกันที่ตอนแรก Emerging Issues แล้วเหตุใดผู้หญิงยุคใหม่ถึงทรงพลัง เพราะผู้หญิงมีการศึกษามากขึ้นและสูงขึ้น หาความสุขด้วยตัวเองได้ แต่งงานช้าลง มีลูกน้อยลง อายุยืนขึ้น มีแนวโน้มอยู่นานกว่าผู้ชาย พึ่งพาตัวเองได้ บวกกับปัจจัยเหล่านี้ Women Empowerment ทำให้ผู้หญิงมีอำนาจในการจับจ่ายมากขึ้น เทคโนโลยีที่ช่วยให้ใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ทั้งแบ่งเบาภาระ ทั้งงานและครอบครัว อินเทอร์เน็ตทำให้เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่าย เศรษฐกิจพลังผู้หญิงจึงขยายตัวอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจพลังผู้หญิงกับโอกาสทางการตลาด กลุ่มผู้หญิงโสดมีอำนาจในการซื้อสูง จับจ่ายใช้สอยเพื่อตนเอง แนวโน้มปี สองพันยี่สิบ สาวเอเชียอายุระหว่าง สามสิบถึงสามสิบสี่ ปี จะนิยมเป็นโสดเพิ่มขึ้น โดยสาวเมืองกรุงมีแนวโน้มที่จะโสดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ บริการทางการเงินและธุรกิจประกันภัย บ้านและที่อยู่อาศัย การดูแลสุขภาพ กลุ่มผู้หญิง Gen Y มีจำนวนมาก มีศักยภาพในการซื้อสูง ต้องการให้แบรนด์สินค้าสื่อสารเฉพาะกลุ่มมากขึ้น เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยี คุ้นเคยกับการตลาดแบบออนไลน์ ที่ตอบสนองความต้องการได้รวดเร็ว กลุ่มคุณแม่วัยทำงานยุคใหม่ รับผิดชอบครอบครัวเต็มที่ มีการศึกษาสูงขึ้น แต่งงานช้าลง มีลูกน้อย แต่ทุ่มเทให้เต็มที่ ต้องการสินค้าบริการที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ยุคนี้จึงต้องเข้าใจความต้องการของผู้หญิงให้มาก เพราะถึงจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็มีหลายอย่างที่ต่างกัน เช่น ไม่ใช่ทุกคนจะชอบสีชมพู ไม่ใช่ทุกคนจะรักความสวยงามมากกว่าสุขภาพ พบกับเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอน Rating ได้ในคลิปถัดไป กล่องความรู้สู่โอกาสเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอน Rating เจาะพฤติกรรมผู้หญิงไทยในอนาคต ใช้จ่ายอะไรแต่ละเดือน อาหาร เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยานพาหนะและการเดินทาง สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าและบริการที่สวยและฉลาดมาก คุณภาพ หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เที่ยวกับใครโดนใจสุดๆ ครอบครัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อน สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชอบเที่ยวคนเดียว ใช้อินเทอร์เน็ตซื้อขายสินค้าออนไลน์แบบไหนกันบ้าง ตรวจสอบราคาและคุณภาพ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซื้อสินค้า เจ็ดสิบเจ็ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายสินค้า ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดีย Facebook เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไลน์ เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ YouTube แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแลการเงินและออมเงินแบบชาญฉลาด ดูแลการเงินของตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากธนาคาร เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนรวม ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานมากแค่ไหน ห้า วันต่อสัปดาห์ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า หนึ่งใน สี่ ทำ หกถึงเจ็ด วัน ขยันอย่าบอกใคร พบกับเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอนเขย่าไอเดีย ได้ในคลิปถัดไป กล่องความรู้สู่โอกาสเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอนเขย่าไอเดีย เมื่อผู้หญิงมาแรงแซงทางโค้งขนาดนี้ มาดูไอเดียที่นำไปต่อยอดได้หลากหลาย เช่น Traveling การเดินทางที่ปลอดภัยสุดๆ ด้วยแท็กซี่ โรงแรม ตู้นอนรถไฟเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น Health สุขภาพ สวย หุ่นดี ไม่ต้องเขินอาย ฟิตเนสสำหรับผู้หญิง การใช้ชีวิตแบบเดี่ยว เช่น ร้านอาหารสำหรับผู้หญิงทานคนเดียว Finance การเงินเพื่อผู้หญิง ช่องฝากถอนสำหรับหญิงสูงวัย บัญชีเงินฝากคุมค่าใช้จ่ายสาวนักช็อป Beauty ความงาม ต้องสวยพร้อมทุกเวลา บริการแต่งหน้าทำผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านซ่อมเปลี่ยนรองเท้าฉุกเฉิน Entertainment ความบันเทิง โรงหนังสำหรับผู้หญิง ช้อปปิ้ง ช็อปมากแค่ไหนก็ได้ พนักงานบริการเข็นรถ ล็อกเกอร์ฝากของในห้างสรรพสินค้า Food อาหารกินยังไงก็ไม่อ้วน ร้านสำหรับผู้หญิงคุมน้ำหนัก นอกจากนี้เราก็มีตัวอย่างอาชีพที่ใช้ทักษะของผู้หญิง ได้แก่ ช่างแต่งหน้า สไตลิสต์ส่วนตัว ครูสอนเต้น เป็นต้น และอาชีพของผู้หญิงยุคใหม่ ได้แก่ อาชีพที่เกี่ยวกับตลาดการค้าออนไลน์ ซึ่งมีการเติบโตเร็วและมูลค่าสูง จนต้องจับตามอง ยังมีไอเดียอีกมากที่ต่อยอดอาชีพและธุรกิจ แค่คิดแล้วลงมือทำทุกไอเดียเป็นจริงได้ พบกับเขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอน Product ขยับโลก ได้ในคลิปถัดไป กล่องความรู้สู่โอกาส เขย่าเทรนด์ขยับโลก Womenomics ผู้หญิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตอน Product ขยับโลก ตัวอย่างธุรกิจจริงที่ตอบโจทย์ผู้หญิงได้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ธุรกิจเพื่อผู้หญิงยุคใหม่ เรียกกันว่า She Marketing หรือ She Economy เพื่อเอาใจสาวๆ โดยเฉพาะ เพราะพวกเธอจะกลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่ทรงอิทธิพล จึงมีสินค้าและบริการใหม่เพื่อผู้หญิงเกิดขึ้นมากมาย ลองมาดูตัวอย่างกัน Formal Affair Bangkok บริการเช่าชุดราตรีเพื่อไปงาน เลือกไซส์และรูปแบบจากเว็บไซต์ โดยจะบริการส่งและรับคืนด้วย Messenger Rich Box บริการส่งตัวอย่างเครื่องสำอางไปให้ลูกค้าทดลองใช้ ทำให้ลูกค้ามีโอกาสใช้เครื่องสำอางที่ตนเองสนใจ แต่เสียค่าใช้จ่ายน้อย Women Traveling Together บริษัทท่องเที่ยวของอเมริกา ที่พร้อมดูแลคุณผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว จองผ่านเว็บไซต์ แล้วไปเที่ยวคนเดียวแบบสบายใจ โยโน หูฟังที่ช่วยเก็บข้อมูลร่างกาย และประมวลผลเวลาที่ค่อนข้างแม่นยำผ่านแอปพลิเคชัน เพราะแนวโน้มเศรษฐกิจพลังผู้หญิงกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก แค่คิดสร้างสรรค์แล้วลงมือทำ สร้างโอกาสจากพลังผู้หญิงได้อย่างแน่นอน
สุดท้ายนี้นะคะ หญิงก็หวังว่าสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนี่ยจะสามารถให้ทุกท่านเนี่ยนำไปต่อยอดไอเดียสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็อยากจะขอฝากให้ท่านช่วยติดตามข่าวสาร ของ OKMD ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage OKMD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ แอท โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามสาระดีๆจากรายการ OKMD Family จันนี้มีสาระได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ